สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และผู้ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมมี ตู้น้ำมันหยอดเหรียญและตู้เติมเงินมือถือมานำเสนอขายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตู้น้ำมันหยอดเหรียญกันก่อนนะครับ สำหรับตู้น้ำมันหยอดเหรียญเป็นของยี่ห้อซิงเกอร์นะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ สามารถ ใช้หยอดเหรียญแล้วก็รับ แบงค์ได้นะครับ หยอดเหรียญและรับแบงค์นะครับ ตัวด้านล่างนะครับจะมีผุ นะครับผุเล็กน้อยนะครับ ก็จะขายในราคาถูกๆนะครับ ให้เอาไป ปะแล้วก็ ทำสีนะครับ ปะผุพ่นสีนะครับ อ่าด้านล่างจะผุนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ส่วนด้านบนอ่ะคือ สีสวยอยู่นะครับ ด้านบนสีสวยไม่ผุนะครับ จะผุเฉพาะด้านล่างนะครับ ตัว เติมน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับเติมน้ำมัน นี่นะครับ จะมีถังสองร้อยลิตรข้างในเอาไว้เติมน้ำมันนะครับ นี่สามารถล็อกกุญแจได้นะครับผม จะมีผุตรงด้านล่างนิดหน่อยนะครับผม โอเค นี่นะครับผม สำหรับตู้หยอดเหรียญน้ำมันนะ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญ ยี่ห้อซิงเกอร์นะครับ โอเค แล้วก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อซิงเกอร์เหมือนกันครับ เป็นตู้เติมเงินมือถือ นะครับ เหมือนเดิมครับ ข้างล่างก็จะมีผุนะครับ ข้างล่างผุ ตัวนี้ เครื่องกำลังทำงานเหมือนมีเสียงอะไรอยู่นะครับ นี่ อ่า นี่นะครับ ด้านหลัง ข้างบนมันจะสีสวยนะครับ แต่ว่าข้างล่างมันผุนะครับ ก็ไปนั่นแหละครับ ไปร้านปะผุพ่นสีนั่นแหละครับ ที่ร้านรถยนต์อะไรพวกนี้ ปะผุพ่นสีร้านทำสีรถยนต์ก็ได้ครับ ให้เขาทำให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขายเบาๆสอง สองเครื่องนี้นะครับ ขายเบาๆสองเครื่องนี้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เอาไปเก็บสี ก็ได้ของใหม่เลยนะครับผม สำหรับใครสนใจก็มา รับของได้ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาดูของรับของได้ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ โทร ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า หก เก้า เก้า เจ็ด นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ